ไหลๆมาอีกฝั่งนึงเจเยอร์เปิดน็อกโปรโนนไปดักแมนเดินหน้าเข้าใส่ชิดทันทีตรงนี้มีเพื่อนโถมออปชั่นมาช่วยด้านหน้าตรงนี้ยังไงดักรออยู่มุมเดิมแล้วเดินไหลมาพยายามจะ trade กันทิกเกอร์ได้ดักแมนและกรูมอีกฝั่งโอ้โหเซตเนตไปน็อกสองเลยครับ
เอาแล้วเหมือนจะโดนได้เทคออราวเข้ามาจิ้มด้วยตรงนี้มาแล้วไถเลยเรียบร้อย
โอ้ย ลูกเป็นไฟอีกหนึ่งแล้วตรงนี้โดนชี้เมมโมรีแต่ใจเดินหน้าเข้าใส่เลยทันทีครับ
โอ้เอาแล้วฮะตั้งไฟรอแบบนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เอฟ ดับเบิลยู Esport บอกเฮ้ยใครออกมารอต้อนรับนะเมื่อกี้ในกดในโรยฟ้าแล้วยังกินกันอยู่เลย
ใช่ฮะแล้วตรงนี้พีคซ้ายมายังไงแหมเห็นตำแหน่งแล้วด้วยนะครับบอเซนง้างแกรเนตสวนขึ้นไปแต่ว่าตรงนี้โอ้โหติดไฟกันทั่วหน้า
เอาละโยชิบุรีขอทักทายแต่ว่าทางด้านบอสเซนบอกไม่ให้หรอกนี่ปาระเบิดแม่ต้องให้หมดแล้วบานาน่าวันนี่เขาเจ้าเขาเจ้าแห่งการปาระเบิดอยู่แล้วจัดน็อกไปสองแบบนี้เพิ่มมูเสียหายเลยเพราะว่า
เอ้ย โอ้โหย หรือเปล่าครับทันเดอร์คนสุดท้ายของวอลรัสอีสปอร์ตครับเหมือนจะไม่มีที่หลบแล้วนะครับ
ถูกต้องเลยฮะตอนนี้ขึ้นอยู่กับระบบรับรู้เสียงแล้วนะ ว่าคุณจะได้ยินหรือเปล่าว่ามีคนขึ้นเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่แต่ว่าทันเดอร์จ้องไม่สุดตอนนี้หายไปเพชรเด็ดแล้วโดนสวนจากด้านซ่าพาลุยยิงมาเอ้าแต่ทันเดอร์สวนหายเลยช็อตนี้
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอาละสิตรงนี้ทันเดอร์ยังไงครับยาเยอะไม่ต้องปั๊มแต่ว่ามีคนได้บายมาและเปิดน็อกไปหนึ่งยังไงเลื่อนเหลือหนึ่งครับเพชรเด็ด
เอ้ย เอาดีๆนะแล้วเพชรเด็ดบอกว่าให้มันจบที่รุ่นเราไปเลยเพื่อนแล้วยิงกดปาเวีย เออ
และนี่ฮะกระโดดลงรถมานอนกันก่อนก็เปลี่ยนสกบรอไว้และตรงนี้เดินไหลมายังไงเพชรเด็ดเจ็บจัดจัดเจคอบง้างระเบิดลอยๆมาอีกหนึ่งลูกวาร์ปเขาให้โอ้โห้เรียบร้อยเปิดน็อกออกซ่าพาลุย
โอ ย เอาผมด้านหน้าเหลือเพชรเด็ดหนึ่งคนแล้วดักแมนเก็บดาวเลออนคิวออกจากเกมมาแล้วเพชรเด็ดโดนระเบิดไปเจ็บเหมือนกันอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายตรงนี้ปาไปด้านหน้า
โอ้ย
โอ้ยแล้วเจคอบระเบิดน็อกไปอีกหนึ่งเอาแล้วถ้าเหลือคนเดียวสำหรับด้านไปจีสปอร์ตแล้วโดนสูงไปจากด้านเกมนะที่นายน็อกไป
ใช่ครับแล้วนี่ฮะยังไงกัน
ไอ้ไม่กันน็อกแน่นอนสำหรับดักแมนนะโอ้ระเบิดของเขา ระเบิดของเขาเป็นไง
<laughs>
เด้งไกลจัดนะ
โอ้โหเซฟระเบิดดักแมนนะ
คนอื่นไม่เด้งไกลขนาดนี้นะต้องเป็นของดักแมนหนึ่งไกลนะฮะเอาเลยครับค่อยๆวิ่งออกมาเหมือนกันแล้วด้านหน้าจอมแจ๊บเจ็ดจัดแล้วลงต้นไฟขึ้นมาปาดปาสองได้เรียบ้ร้อยแล้วผมน็อกไปเดือดออกคนด้านขวามีเจ้าแมนอยู่กับที่ด้านจูดิโอตรงนี้จะเก็บสามคิวก่อนหรือเปล่าเจคอบเจคอบเหมือน
<laughs> เฮ ย